ค่ะ หน้า 78 นะคะ พี่น้องดูในกระดานนะคะ รายงานข่าววันนี้ระบุว่าคนตาบอดตั้งแต่กำเนิด 15 ราย สามารถมองเห็นได้เหมือนคนปกติ หลังจากที่เข้าร่วมนมัสการในคริสตจักรเช้าวันอาทิตย์ ซึ่งจัดขึ้นที่สนามกีฬาเท็กซัสในเมืองดัลลัสเท็กซัสและที่เมืองโมบิลรัฐอลาบามาเมื่อตอนบ่ายวันเดียวกันมีรายงานว่าผู้ป่วยด้วยโรคต่างๆซึ่งต้องนั่งรถเข็น 25 คนเริ่มต้นเดินกระโดดต่อหน้าคนนับพันๆระหว่างการประชุมที่นั่นซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังหารือร่วมกันถึงวิธีกำจัดรถเข็นดูสิ กำจัดรถเข็น ไม่ใช่ไปหารถเข็นหรือขอรถเข็นอยากจะให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเช้านี้อาเมนไหมคะ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่หารือกันกำจัดรถเข็น ไม้ค้ำ และอุปกรณ์โรคกระดูกอีกนับร้อยที่ถูกทิ้งกระจุยกระจาย แล้วก็เป็นบรรยากาศที่พิเศษเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจารย์เป็นนักอธิษฐานอดอาหารและพระเจ้าได้ทำการอัศจรรย์ฉะนั้นบอกว่าผมรอคอยวันที่รายการข่าวทุกคืนจะเต็มไปด้วยข่าวเรื่องพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแต่คริสตจักรจะเริ่มทำการโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณได้ก็ต่อเมื่อสมาชิกได้รับพระคุณของพระเจ้าคุณจะรับพระคุณได้อย่างไรเราต้องถ่อมเห็นไหมคะการถ่อมเป็นการเชื่อฟังพระเจ้าการถ่อมเป็นพระพรของพระเจ้าท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่พระเยซูมีผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือแต่ให้กับทรงสละและทรงรับสภาพทาสและทรงถือกำเนิดมนุษย์และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้วพระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งความมรณาที่กางเขนเหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงยกเห็นไหมยอมพระเยซูก็ยอมพระเยซูเป็นลูกของพระเจ้าแต่พระองค์ก็ยอมพระเจ้า จนพระองค์ยกขึ้นและได้ประทานพระนามเหนือนาม มีความสับสนอย่างมากเกี่ยวกับคำว่าถ่อมและความถ่อมเพราะมันชวนให้นึกถึงการกระทำที่ถ่อมภายนอกบางคนก็ถ่อมภายนอก ของคนที่ไม่มีความถ่อมภายในความพยายามภายนอกเหล่านี้ก็เหมือนกับใครสักคนที่พูดว่าผมขอบคุณพระเจ้าที่ผมไม่เคยเย่อหยิ่งนะ แม้แต่คำพูดเช่นนี้ก็ทำให้รู้แล้วว่าเย่อหยิ่ง ผมไม่ได้หยิ่งนะผมไม่ได้เย่อหยิ่งนะ แท้ที่จริงก็ไม่ต้องไปโฆษณาหรอกค่ะเราจะดูผลของเราเองเหมือนกับบางคนที่ฉีดน้ำหอมนี่เนาะผ่านไปนี่เราจะได้กลิ่นน้ำหอมฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปบอกคนอื่นว่า เราไม่หยิ่งถ้าเราพูดอย่างนั้นก็แสดงว่าเราหยิ่งแม้แต่การกระทำภายนอกที่คนมากมายถือว่าเป็นผลของความถ่อมก็ทำให้เราเสี่ยงต่อการสร้างความเย่อหยิ่งในงานฉะนั้น อาจารย์มาเฮดขออธิษฐานเผื่อผมจะถ่อมต่อพระพักตร์พระเจ้า และคงอยู่อย่างนั้นผมจะบอก พวกเขาถึงดาวิดสดุดีในบริบทอธิษฐานเพื่อศัตรูบอกว่าข้าพระองค์ข่อม วงเล็บถ่อมใจตนเองด้วยการอดอาหารฉะนั้นการอธิษฐานอดอาหารก็คือการถ่อมใจฉะนั้นก็บอกว่าหนึ่ง ลุกขึ้น อธิษฐานอดอาหารความถ่อมใจ แล้วก็อ่านพระคัมภีร์ขีดขีดพระเจ้าว่าอย่างไรพระเจ้าว่าตามนั้น อย่าสนใจกับเทพนิยาย แค่พระเจ้าบอกเขาก็ยังไปสนใจในเทพนิยาย จง เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าพี่น้องอ่านแต่พี่น้องไม่ได้ทำตามฉะนั้นบอกว่าถ่อมบอกว่าฮีบรูแปลว่าตนเองคือเนเฟสซึ่งสามารถแปลตามตัวอักษรสิ่งที่มีชีวิตหายใจได้ของข้าพระองค์ในขณะที่พระคัมภีร์ฉบับคิงเจมแปลว่าใจหน้า81นะคะติ๋ม ให้เรามีพระพิจารณาพระสัญญาของพระเจ้าอีกสักครั้งหนึ่งพระองค์ตรัสว่าพระองค์ทรงยกชูเรานั้นก็คือพระสัญญาที่ยอดเยี่ยมพระองค์ผู้ไม่เคยโกหกหรือไม่รักษาพันธสัญญาผมรู้สึกต่ำต้อยมากเพราะพระคุณของพระเจ้าเมตตาต่อผม เราจะรู้ว่าถ้าพี่น้องไปอ่านประวัติอาจารย์มัดเฮชดาเนาะเป็นคนฮินดูซึ่งเคร่งศาสนา ไม่มีพ่ออ่านแล้วก็ร้องไห้เมื่อวานเนี่ยไม่มีพ่อซึ่งเติบโตขึ้นในครอบครัวที่ยากจนในดินแดนห่างไกลในแอฟริกาเพื่อจัดประชุมการอัศจรรย์สำหรับคน86ประเทศ พระองค์ทรงใช้ผมในการรับใช้พระเจ้าอย่างการอัศจรรย์ในเยรูซาเล็มเพียงไม่กี่หลาจากถนนซึ่งพระเยซูดำเนินในอดีตผมเป็นใครกันหรือ ทำไมมนนี่และผมจึงได้รับสิทธิพิเศษจากพระเจ้า ฉะนั้นกำลังจะบอกพี่น้องว่าเรามีสิทธิ์อันใด พระเจ้าถึงใช้เรา แต่พี่น้องไม่เห็นคุณค่า ทำงานของพระเจ้าแบบ ถ้าไม่มีคนเห็น ทำจบจบทำให้เสร็จเสร็จ อาจารย์มาเฮดบอกว่าทำไมเขาถึงมีการเจิมบอกว่า ผมสำคัญขนาดไหน เกิดในศาสนาฮินดูเคร่ง ไม่มีพ่อ แต่พระเจ้าก็เรียกผมเป็นเกียรติขนาดไหนที่พระองค์ต้องเลือกข้าพระองค์มาทำพันธกิจของพระเจ้าจริงๆพี่น้องมันเป็นเกียรติ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเราจากโลกนี้ไปนะ เราจะพบกับอะไรคุณสามารถเลือกที่จะมีชีวิตถ่อมใจอย่างต่อเนื่องต่อพระพักตร์พระเจ้าได้จงอธิษฐานเสมอต่อองค์พระเยซูว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ต้องการจะถ่อมใจอยู่ทุกเวลาข้าพระองค์เลือกที่จะถ่อมตัวเองต่อพระพักตร์พระองค์และข้าพระองค์ไม่อยากให้พระองค์ต้องถูกบังคับให้ข้าพระองค์อับอายมันสนุกที่จะทำให้พระองค์ยกและเจิมคุณเพื่อพระราชกิจของพระเจ้าแต่คุณต้องไม่ยึดสิ่งนั้นไว้ต้องถ่อมตัวลงถ่อมตัวลงนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณแค่แต่งตัวมอมซ้อและพูดว่าผมก็ถ่อมแล้วนะเนี่ยผมรวยเป็นเศรษฐีเป็นพันๆล้านผมยังใส่เสื้อขาดเลยก็ไม่ใช่ฉะนั้นบอกว่าหน้าอีกหน้าหนึ่งค่ะติมหน้า83ส่วนหนึ่งในหน้าที่ของพระเจ้ามอบหมายให้แก่เราในฐานะทูตของข่าวประเสริฐนั้นก็คือการคืนดี หน้าที่เราก็คือนำการคืนดีถ่ายทอดพระคุณการเจิมในฐานะทูตจอมกษัตริย์ไม่ว่าอยู่ที่ไหนหน้าที่มอบหมายส่วนหนึ่งก็จะไปกับเราพระวจนะคำของพระเจ้ากล่าวว่าผู้สื่อสารไม่ดีก็นำคนจุ่มลงไปในความลำบาก ผมรู้สึกว่าพระกายของพระคริสต์กำลังเคลื่อนสู่ระดับใหม่หรือที่ใหม่โดยสิทธิอำนาจเพื่อขับวิญญาณชั่วจากคน หน้าที่ของเราก็คือขับวิญญาณชั่วและวิญญาณชั่วมีอยู่จริงและหน้าที่ของพวกมันก็คือทรมานมนุษย์ หน้าที่ของมารซาตานก็คือทรมานมนุษย์ให้เจ็บไข้ได้ป่วยทรมานมนุษย์ให้ท้อแท้ถดถอยทรมานมนุษย์ให้ขมขื่นทรมานมนุษย์ไม่ให้อภัยทรมานมนุษย์ให้ยากจนทรมานมนุษย์ให้เจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็คือวิญญาณชั่วการกดขี่และอิทธิพลของวิญญาณชั่วมีหลายรูปแบบจะยอมต่อการเจิมจากคำสั่งของผู้ที่เชื่อเต็มไปด้วยวิญญาณแต่มีอุปสรรคหรือป้อมปราการของวิญญาณชั่วบางอย่างที่จะไม่สลายไปจนกว่าคุณจะรวมคำอธิษฐานและอดอาหารค่ะถ้าเราอธิษฐานอดอาหารแสดงว่าเราไม่ขัดขืนต่อสิทธิอำนาจฝ่ายวิญญาณอย่างรุนแรงผู้ที่ไม่อธิษฐานอดอาหารส่วนมากจะเมาเรื้อรัง บางทีไม่ได้เมาเรื้อรังแบบติดบุหรี่นะติดเหล้านะอาจจะเมาเรื้อรังของโรคของโลก เราอาจจะติดความเย่อหยิ่งจองหองติดการขมขื่นติดไม่อภัยนี่ก็เรียกว่าเมาถ้าเราไม่อธิษฐานอดอาหารสอง เราจะเป็นพิษสุราเรื้อรัง แล้วก็ติดยาเสพติดรักร่วมเพศพ่อมดแม่มดไสยศาสตร์วิญญาณของการฆ่าตัวตายความหดหู่ การขบฏและไร้กฎเกณฑ์ผมมักจะเห็นป้อมปราการชนิดนี้เกี่ยวข้องกับคำแช่งสาปและก็ความยากจน มารซาตานมันทำหน้าที่เมื่อเห็นคนหนึ่งหรือครอบครัวหนึ่งต่อสู้อิทธิพลของวิญญาณชั่วชนิดนี้พวกเขาจะพบว่าไม่ว่าจะหาเงินได้เท่าไหร่ เงินทองเหล่านั้นก็จะหมดไปกับอุบัติเหตุ มันจะมีทางออกนะคะเงินก็จะมีทางออกมีเท่าไหร่เดี๋ยวบางทีก็ซ่อมรถ ตกงานหรือภัยวิบัติอื่นๆนั้นเป็นสัญญาณภายนอกที่บ่งบอกว่าคำแช่งสาปความยากจนเหล่านี้ไล่ล่า ถ้าเราพึ่งพาพระองค์ในการอธิษฐานอดอาหารพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือเราหน้าต่อไปนะลูก84อีกด้านหนึ่งที่มักจะต่อกั้น อธิษฐานทั่วไปคือเจ็บป่วยนี่แหละค่ะ เราอธิษฐานลัดไว้ความเจ็บป่วยเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็จะอยู่ไม่นานเหมือนกับบุ๋มเนี่ยบุ๋มบอกบุ๋มตอนนั้นบุ๋มป่วยมากมากบุ๋มไม่ได้ฉีดยา ไข้หวัด ทีนี้บุ๋มก็เลยมาฉีดให้อาจารย์แม่กับผู้รับใช้พระเจ้าก็คือ เราก็ป่วยเหมือนเดิมล่ะค่ะแต่เรามียาต้านไข้หวัดใหญ่แต่ถ้าเราไม่ได้ฉีดยาป้องกันตัวนี้ เวลาเราป่วยเราจะป่วยหนัก เหมือนบุ๋มน่ะ โอ้ยบุ๋มลืมอีหลี บุ๋มขีดให้ตาผู้อื่นปุ่มบุ๋มเลิกขีดจอบุ๋มเป็นหนักนะน่ะเกือบเดือนใช่ไหมบุ๋มป่วยเกือบเดือนโอ้ยทั้งไอทั้งอ้วกทั้งลุกไม่ขึ้นอะไรหลายอย่างบุ๋มรู้แล้วป้าแป๋วว่าบุ๋มเป็นอย่างจังเป็นคักเพราะว่าบุ๋มไม่ได้ขีดยาป้องกันหรือต้านไข้หวัดใหญ่แล้วเราก็มาขีดทีนี้อาจารย์เป็นก็อาจารย์ไม่เป็นมากดิฉันเป็นก็ไม่เป็นมากเพราะว่าเรามียาต้าน อยู่ข้างในฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐานอดอาหารไม่ใช่เราจะไม่ป่วยเราจะป่วยแต่ว่าเราจะมียาต้านก็คือเราจะป่วยน้อยลงโรคบางอย่างเช่นโรคมะเร็งโรคเอดส์ ไข้เลือดตกอีโบลารวมทั้งความเจ็บป่วยทางจิตใจเกือบทุกประเภทจะมีอำนาจของความกลัวที่รุนแรงและไม่สามารถเอาชนะได้ติดตามกับมันด้วยจนคริสเตียนจำนวนมากแทบจะไม่มีหวังในความพยายามที่จะชนะเหล่านี้ด้วยการอธิษฐานอดอาหารผมเข้าใจความรู้สึกและความผิดหวังนั้นแต่เรารู้จักพระคัมภีร์ว่าแม้แต่โรคหลายเหล่านี้และป้อมปราการสารพัด จากวิญญาณชั่วก็ต้องก้มกราบต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้า ความยากจนภาระหนักการทดลองการทดสอบมันก็จะมาก้มกราบพระเยซูอาเมนไหมคะ ผมยังจำเหตุการณ์เมื่อหลายปีได้เมื่อสุภาพบุรุษพูดภาษาสเปนคนหนึ่งเขาอุ้มลูกของเขาซึ่งจะชักทุก2 นาทีเมื่อผมเห็นบอกว่าเด็กคนนั้นครั้งแรกในระหว่างนมัสการคืนนั้นผมคิดว่าเขาพยายามที่จะรบกวนที่ประชุมแต่ไม่ช้าเขาก็ชักเขาก็ชักเขาก็ชักเมื่อพ่อนำลูกชายของเขามาข้างหน้าเพื่อการอธิษฐานผมรู้ว่านี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่แก้ไม่ได้ที่จะไม่อ่อนข้อเว้นแต่พระสิริของพระเจ้าเมื่ออธิษฐานเพื่อเด็กคนนี้ ผมพึ่งพระเจ้าอย่างเดียวเท่านั้นเพราะผมรู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเห็นไหม มันมีต้านภายใน อธิษฐานอดอาหารและอธิษฐานแล้วเมื่อผมใช้สิทธิอำนาจเหนือวิญญาณชั่วนั้นเห็นไหมเราจะมีอำนาจเพราะว่าเราสะสมแต้มอธิษฐานอดอาหาร ผมได้อดอาหารอธิษฐานแล้วและผมใช้สิทธิอำนาจเหนือวิญญาณชั่วนั้นกลิ่นที่เหม็นที่สุด เท่าที่คุณจะคิดได้คลุ้งห้องประชุมในโรงแรมไปหมด เมื่อวิญญาณชั่วจากเด็กนั้นไปเราทุกคน ต่างได้กลิ่นกดกำมะถันและไข่เน่าแต่เราไม่สนใจนักเพราะเด็กได้รับการรักษาหายแล้วเด็กชายคนนี้ต้องทรมานจากอาการชักเตือบตลอดเวลาทั้งวันและคืนมาตั้งแต่เกิดผมไม่รู้ว่าเขามีชีวิตอยู่ได้อย่างไรหรือสมองของเขาไม่ถูกทำลายอย่างไรหรือขณะที่ เป็นชีวิตของภรรยาของอาจารย์เองนะในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดในชีวิตของบอนนี่และผมขณะตั้งท้องอาโรนลูกชายของเราอยู่นั้นบอนนี่ได้เกิดอาการที่ทำให้เธอและทารกเสี่ยงต่อความตาย เธอถูกจำกัดอยู่ในห้องนอนเป็นเวลา3 เดือนขนาดภรรยาผู้รับใช้พระเจ้านะฉะนั้นกำลังบอกพี่น้องว่าอดไปเลยอดไปเลยอาจารย์อดอาหารอาจารย์ก็มีปัญหาแต่การแก้ไขเป็นของพระเจ้าเพราะเราถ่อมใจมาหาพระเจ้าอาจารย์ก็เกิดปัญหาก็คือบันนี่ภรรยาอาจารย์เนี่ยตั้งครรภ์มีปัญหา ต้องอยู่ในห้องนอน3 เดือนกระทั่งอาโรนได้คลอดออกมาก่อนกำหนด4 เดือนไม่มีใครคาดคิดเราต่อสู้เพื่อชีวิตเด็กน้อยที่อ่อนแอของบอนนี่และในกลางสงครามที่รุนแรงมีสงครามเกิดขึ้นด้วยต่อต้านวิตกและความมืดนี้พระเจ้าแทรกแซงบอกเราว่าหัวเราะ ในสภาพที่แบบนี้นะพระเจ้าบอกว่าให้หัวเราะ เราจะหัวเราะได้ไหมนะ พระเจ้าบอกว่าให้หัวเราะ สิ่งที่ ดูจะไม่ถูกกระนักในเวลาใกล้เป็นสิ่งนั้นสิ่งที่หมอสั่งเพื่อนคนหนึ่งยื่นเทปตลกของบินคอดบี้พี่น้องเคยดูตลกของบินอยู่เนาะเราฟังเรื่องตลกเฮฮาของเขาทุกวันอยู่หลายสัปดาห์และหัวเราะจนท้องแข็ง พระเจ้าบอกว่าให้เราหัวเราะในเหตุการณ์นั้น บางคนอธิษฐานอดอาหารอยากให้พระเจ้ารักษาอยากให้พระเจ้าทำไม่ใช่ เราต้องอดอาหารเพราะเรารักพระเจ้าเราต้องอดอาหารเพื่อพระเจ้าจะแก้พันธนะ พระเจ้าทรงถูกต้องชั่วโมงที่ใช้ในการหัวเราะนั้นทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าได้รับอากาศหลังจากดำน้ำเป็นเวลานานอาโรนเกิดหลังอยู่ในครรภ์เพียง25 สัปดาห์ ลูกชายเกิด1 ปอนด์ ลูกชายได้25 สัปดาห์ก็เกิด1 ปอนด์พี่น้องนึกออกไหม1 ปอนด์พระเจ้าให้ดิฉันว่า1 ปอนด์มันกี่โล พระเจ้าก็เลยบอกว่าเวลาเธอไปสั่งเค้กปอนด์หนึ่งอ่ะ ก็เท่านั้นแหละ พระเจ้าบอกว่าทำไมเธอไม่นึกถึงเวลาเธอไปสั่งเค้ก1 ปอนด์ก็เล็กๆเด็กที่ชื่ออาโรนนี่ซึ่งเป็นลูกอาจารย์นี่เกิดมา1 ปอนด์ 3 ออนซ์เท่านั้น25 สัปดาห์ที่อยู่ในท้องและผ่านพ้นการบำบัดอันซับซ้อนกับการผ่าตัดหลายครั้ง วันนี้เขาเป็นเด็กหนุ่มที่สุขภาพแข็งแรง ซึ่งอยู่ในสถานการณ์ที่สงครามท่ามกลางปัญหาแต่พระเจ้าบอกว่าหัวเราะหัวเราะหัวเราะแล้วเพื่อนก็ไปเอาตลกมาให้เขาดูเพื่อก็จะหัวเราะหัวเราะหัวเราะไม่นานหลังจากอาโรนเกิดท่ามกลางการต่อสู้ดิ้นรนระหว่างความเป็นความตายของความเจ็บปวดและกำเนิดที่ซับซ้อนของเขา พระเจ้านำผมไปรับใช้พระเจ้าที่ประเทศแซมเบียและประเทศซาอีในแอฟริกา2 สัปดาห์ต่อมาผมอยู่ในประเทศซาอีเพื่อจัดการประชุมประกาศคนเดียวในคืนแรกของประกาศนั้นมีคน 100,000 มาและก่อนสิ้นสัปดาห์ 306,000 คนได้มาร่วมประชุมในระหว่างสัปดาห์นั้นเองที่ประเทศซาอีหรือที่เรียกกันก่อนหน้านี้ว่าเบลเยียมคองโก องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานถ้อยคำที่สั่นคลอนผมเป็นถ้อยคำประกอบด้วยความรู้สึกเจาะจงมากระทั่งการประชุมหนึ่ง ขณะนั้นผมยังแบกภาระปวดร้าวเรื่องบอนนี่กับอาโรนอยู่ ขณะนั้นผมยังแบกทั้งรับใช้พระเจ้าไปเห็นการอัศจรรย์มีคนมาฟังเรื่องของพระเจ้า100,000 คน 360,000 คนแต่ว่าอาจารย์ก็ยังกังวลเรื่องนี้อยู่ขณะนั้นผมแบกภาระที่ปวดร้าวในความเป็นห่วงบอนนี่และอาโรนน้อยซึ่งกำลังต่อสู้กับชีวิตห่างออกไปอีกประมาณ1โลก อาจารย์ต้องอยู่อีกฝั่งโลกหนึ่ง แต่ภรรยากับลูกต้องอยู่อีกโลกหนึ่ง ทำให้ผมหนักใจและนั้นคือเวลา อ่านไปก็ร้องไห้ไปและนั้นคือเวลาที่พระเจ้าทรงเลือกตรัสกับผมชัดเจนราวกับระฆังว่ามีชายคนหนึ่ง และในบรรยากาศนั้นอาจารย์ก็บอกให้บอกว่ามีชายคนหนึ่งอยู่ที่นี่ ลูกเสียชีวิตเมื่อเช้านี้ ผมทำสิ่งที่พระองค์ตรัสและประกาศกับฝูงชนที่อยู่ต่อหน้าว่าพระเจ้าตรัสว่ามีชายคนหนึ่งอยู่ที่นี่ ซึ่งบุตรได้ตายเมื่อเช้านี้เสียงบ่นอึงแล้วก็มีล่ามแปลว่าชายคนนั้นจะออกมาข้างหน้าพระเจ้าทรงเรียกเด็กคนนั้นให้ฟื้นขึ้น ผมไม่เคยลืมภาพของชายคนนั้นที่วิ่งออกมาข้างหน้าผมรู้ว่าไม่มีทางที่ผมจะเรียกเด็กคนนั้นให้ฟื้นจากความตายพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถคืนชีวิตและลมหายใจให้กับเด็กคนนั้นเด็กคนนี้ได้ตายตอนตีสี่ด้วยไข้มาลาเรียและก่อนเที่ยงพระเจ้าได้ทรงเรียกให้เขาฟื้นขึ้นจากความตายใบมรณะของคัตซีนยีถูกถ่ายทอดไว้ในเอกสารชีวประวัติในความอ่อนแอของผมพระเจ้าทรงเปิดเผยพระกำลังของพระองค์และผมมอบเกียรติของความสำเร็จส่วนใหญ่ด้วยการอธิษฐานอดอาหาร ผมคิดว่าคนเหล่านั้นที่ได้ช่วยย้ายผมออกจากทางเพื่อพระเจ้าจะทรงสามารถเปิดเผยพระสิริของพระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงวางพื้นฐานจึงสามารถชำระผมได้ กุญแจในการปราบป้อมของความมืดนั้นก็คืออยู่สองก็คือประการแรกเราต้องผนึกกำลังฤทธิเดชสอง เราจะต้องชนะสงคราม ฉะนั้นไปหน้า91ค่ะเดี๋ยวจะไม่จบ เข้าประจำที่เพื่อสิ่งที่มากกว่าประการแรกเราจำเป็นต้องเรียนที่จะยืนยันในยามที่มีปัญหาและวิกฤตยืนประจำที่ แต่น่าเสียดายผมได้สังเกตเห็นความจริงที่น่าเศร้าผู้คนที่ผ่านสถานการณ์อันเจ็บปวดกลับได้พบความเห็นอกเห็นใจจากโลกมากกว่า พระเจ้า คงจะเป็นเพราะว่าเขาได้ฝึกตนทำตัวเหมือนปลาฉลามแทนที่จะเป็นผู้ที่เชื่อ เมื่อเราเห็นคนหนึ่งบาดเจ็บเลือดไหลและตะเกียกตะกายในน้ำของศัตรูหรือความพ่ายแพ้สมาชิกในพระกายกลับดูเหมือนตั้งใจที่จะโจมตีและกัดกินสมาชิกที่บาดเจ็บแทนที่จะไปอยู่เคียงข้างเขา หน้า92อะไรคือสิ่งแรกที่กษัตริย์เยโฮชาฟัตทำเมื่อวิกฤตพระองค์ทรงประกาศอดอาหารเพื่อทั้งชาติจะก้มกราบต่อพระพักตร์พระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเราถ่อมตัวลงเมื่อเราอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำ เราก็ได้เปิดประตูให้พระเจ้าทรงอยู่ในตำแหน่งสูงเห็นไหมเมื่อผมได้ร่วมในการอธิษฐานครั้งนั้น ที่นั่นมีคนหนึ่งดิ่งมาหาผม คุณอดอาหารเพื่ออะไรเห็นไหมคะเช้านี้พระเจ้ากำลังถามว่าคุณอธิษฐานอดอาหาร เพื่ออะไร คุณอดอาหารเพื่ออะไรหรือ ผมต้องสารภาพว่าผมรู้สึกอึดอัดกับวิธีที่เธอถามคำถามนั้นความหมายที่เธอไม่ได้เปล่งเสียงออกมาก็คือท่าทีของเราในการอธิษฐานอดอาหารคือ เราอดอาหารเพื่อว่าเราจะได้บางสิ่งบางอย่างจากพระเจ้า บางคนอยากจะทำธุรกิจขอให้พระเจ้าช่วย บางคนอยากให้ลูกหายขอพระเจ้าช่วยผู้รับใช้เลยมาถามว่าคุณอดอาหารเพื่ออะไรหรือ ขอประทานสิ่งนี้แก่ข้าพระองค์ประทานสิ่งนั้นแหละซึ่งนั้นแก่ข้าพระองค์นั้นไม่ใช่ท่าทีของเราและไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น ผมต้องสารภาพรู้สึกอึดอัด ความหมายที่เธอไม่ได้เปล่งเสียงออกมาก็คือท่าทีของการอธิษฐานอดอาหารคือเพื่อ จะได้บางสิ่งบางอย่างจากพระเจ้า เราไม่ได้อธิษฐานอดอาหาร เพื่อ เรารักพระเจ้า เราไม่ได้อธิษฐานอดอาหารเพราะเราเชื่อฟังพระเจ้า เราอธิษฐานอดอาหารเพราะว่าเราอยากจะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากพระเจ้า เพื่อนเขาก็เลยถามว่าคุณอดอาหารเพื่ออะไรหรือ ท่าทีของเราในการอธิษฐานอดอาหารก็คือเพื่อ จะได้บางสิ่งบางอย่างจากพระเจ้า เมื่อเราถ่อมตัวลงต่อพระพักตร์พระเจ้าความต้องการของเราก็คือ เพื่อพระองค์ เราควรถ่อมตัวลงเองเพื่อแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าไม่ใช่เพื่อพระหัตถ์เราต้องการพระองค์เราต้องการพระองค์เหนือสิ่งอื่น ใด เราต้องการพระองค์เหนือสิ่งอื่นใด เดี๋ยวทบทวนนิดหนึ่งนะคะไปที่หน้า 43 การอธิษฐานอดอาหาร เพื่ออะไรหนึ่งเพื่อการเปิดเผย เราไม่ต้องไปนึกถึงธุรกิจเราไม่ต้องไปนึกถึงการเงินเราไม่ต้องไปนึกถึงสุขภาพหนึ่งการอธิษฐานอดอาหารพระเจ้าจะเปิดเผยสำแดงสอง จะตามมาก็คือโรคจะได้รับการรักษาอย่างสมบูรณ์ สาม จากเราที่ไม่เป็นคนชอบธรรมเราจะเป็นคนชอบธรรมสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากมนุษย์ทุกคนก็คือความชอบธรรม สี่ เราจะมีการทรงสถิตของพระเจ้า ห้า คำอธิษฐานที่เราอธิษฐานจะได้รับคำตอบหก การทรงนำอย่างต่อเนื่องพระเจ้าจะทรงนำแต่ละวันละวันละวันอย่างต่อเนื่อง คำว่าต่อเนื่องก็คือเราจะไปในทางที่ถูก 7ความพอใจ8ฟื้นชื่น9เราจะมีกำลังมาจากพระเจ้าซึ่งไม่กำลังของเราเองแต่เป็นกำลังที่มาจากพระเจ้า10งานที่เราทำอยู่จะเจริญ11สร้างคนชั่วอายุหนึ่งและสุดท้ายเราจะกลับสู่สภาพดีฉะนั้นทำไมเราจึงอธิษฐานอดอาหารอดอาหารเพราะเราเชื่อฟังพระเจ้า2เราอดอาหารเพื่อถ่อมตัวลง3เราอดอาหารเพื่อชัยชนะในการทดลอง4เราอดอาหารเพื่อชำระบาป 5เราอดอาหารเพื่อความอ่อนแอ 6เราอดอาหารเพื่อรับการสนับสนุนจากพระเจ้าในชีวิตของคริสเตียน เราจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้าถ้าเราไม่ได้อธิษฐานอดอาหารต่อพระพักตร์พระเจ้า 7เราอดอาหารในเวลาวิกฤต 8เราอดอาหารเราต้องการทิศทางว่าพระเจ้าจะนำเราไปในทิศทางไหน 9เราอดอาหารเพื่อขอความเข้าใจในการติดตามพระเจ้าในชีวิตของเราฉะนั้นบอกว่า มันสับสน ลูกอยู่ในท้องแค่25สัปดาห์เด็กเกิดมาแค่ปอนกับ3ออน สามีอยู่อีกฟากหนึ่งภรรยาอยู่อีกฟากหนึ่ง แต่ว่าอาจารย์เป็นนักอธิษฐานอดอาหาร แล้วทีนี้ก็มีเพื่อนผู้รับใช้พระเจ้า เดินมาและก็มีเสียงของพระเจ้าพูดกับอาจารย์มาเฮดบอกว่าเจ้าอดอาหารเพื่ออะไร พระเจ้าไม่ต้องการให้เราอธิษฐานอดอาหารเพื่อสิ่งเหล่านั้นแต่หนึ่งเราอดอาหารเพราะเราเชื่อฟังพระเจ้า พระพรก็จะตามมา เราอดอาหารเพราะว่า ความถ่อมใจเราก็จะได้แต่หลายคนไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงพอเขาอธิษฐานอดอาหาร ยังต่อสู้ หมัดอธรรม ไม่คืนดีไม่ยกโทษไม่อภัยโรคนั้นก็ยังเกาะเราอยู่ ก็คือ โรคเรื้อนเกาะเราอยู่แม้นพี่น้องจะเชื่อ7ปี10ปี20ปี30ปี คนอยู่ใกล้เขาก็จะสัมผัสว่าพี่น้องเป็นโรคเรื้อนอยู่ดีไม่ดีแล้วก็ต่อสู้อีกต่อสู้พระเจ้าต่อสู้งานพระเจ้าต่อสู้พันธกิจของพระเจ้า ในการรับใช้พระเจ้า แล้ววันนั้นอาจารย์ก็ยืนเทศนาเด่นก็อ่านไปร้องไห้ไป มีลูกคนหนึ่งอยู่ที่นี่ เสียชีวิต แล้วก็ไปแจ้งใบมรณะแล้ว พระเจ้าได้ใช้อาจารย์มาเฮเชดดา ให้อธิษฐานเด็กคนนี้ ก็ฟื้นจากความตาย และสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ให้เราหัวเราะ ให้เราหัวเราะ ให้เราหัวเราะคำว่าหัวเราะน่ะ หนึ่ง เยาะเย้ยซาตานสอง เรารู้ว่าพระเจ้าเป็นใคร เราต้องรู้ว่าพระเจ้าเป็นใคร คำว่าหัวเราะก็คือ คนที่หัวเราะก็คือชัยชนะถูกต้องไหมคะ คนหัวเราะก็คือชัยชนะ แต่คนเศร้า เพราะภาระหนี้สินคนเศร้าเพราะลูกเจ็บไข้ได้ป่วยเราเศร้าเพราะสามีเจ็บไข้ได้ป่วย พี่น้องยังไม่รู้จักกับพระเจ้าองค์นี้ ต้องรู้ว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นใคร